ท่านสาธุชน ผู้เป็นนักศึกษานักบริหาร ระดับสูง ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ <coughs> ขอแสดงความยินดี ในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้ คือประสงค์การปฏิสันถารเพื่อการฟังธรรม โดยสมควรแก่เหตุการณ์และเวลา อาตมา ขอถือโอกาสบรรยายเท่าที่จะบรรยายได้ น่าจะเล็กน้อยเพราะว่าไม่สบาย <coughs> ยังป่วยอยู่ แต่ก็ขอสนองความตั้งใจเป็นปฏิการะตามสมควรแก่เวลา <coughs> หัวข้อเรื่องที่สำคัญที่สุดกว่าสิ่งใดหมด ในที่นี้ ขอจำกัดข้อความลงไปว่า เรื่องความถูกต้อง ความถูกต้อง ความถูกต้อง <coughs> เป็นสิ่งสูงสุด ของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ มีความศักดิ์สิทธิ์สูงสุดยิ่งกว่าสิ่งใดๆอยากจะขอกล่าวว่า แม้พระเป็นเจ้าผีสางเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลก รวมกันทั้งหมดก็ยังไม่สูงสุดเท่ากับความถูกต้อง จึงขอบรรยายเรื่องความถูกต้อง ท่านทั้งหลายก็คิดดูเอาเองว่าความถูกต้องนั่นคืออะไร ที่จริงมันก็ยังมัวอยู่มากเพราะไม่รู้ว่าจะถูกต้องกันที่ตรงไหนถูกต้องกับใครถูกต้องอย่างไร แต่ขอใช้คำ ตัดตัวเด็ดขาดว่าความถูกต้อง กล่าวรวมๆกันว่าเราจะต้องมีความถูกต้องทางเศรษฐกิจ ทางการเมืองทางการสังคม ล้วนแต่เป็นความถูกต้อง พูดอย่างเอาเปรียบ ก็ต้องขออภัยที่พูดว่าความถูกต้องนั่นคือ สิ่งที่ไม่เป็นปัญหา ถ้ามันยังเป็นปัญหาอยู่มันยังไม่ใช่ความถูกต้อง ถ้ายังเป็นปัญหาอยู่แก่ผู้ใด ผู้นั้นก็ยังไม่มีความถูกต้องหรือทำให้ถูกต้องไม่ได้เพราะมันยังเป็นปัญหาอยู่ เมื่อความถูกต้องคือความที่ไม่เป็นปัญหา ความที่ไม่อาจจะเป็นปัญหา มี ความ ไม่เป็นปัญหาซ่อนอยู่ในนั้นโดยอัตโนมัติ นี่เรียกว่าความถูกต้องความถูกต้อง ถ้าอาศัยคำพระบาลีของพระพุทธเจ้าเองเพื่อกล่าวคำนี้ก็ต้องกล่าวว่า สัมมัตตะ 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 ซึ่งท่านบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้ สัมมัตตะนี่แปลว่าความถูกต้องเป็นภาษาบาลี มีความหมายในภาษาไทยเท่ากับความถูกต้อง สัมมัตตะสัมมาสัมมานี่แปลว่าถูกต้องตาหรือตาตานี่แปลว่าความสัมมัตตะคือความถูกต้อง ความถูกต้องนี่ ครอบงำทั้งหมด หรือว่าคนทั้งหมดยังอยู่กันโดยความไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการสังคม ไม่ถูกต้อง ยังเป็นบวกเป็นลบอยู่เรื่อยไปหาความถูกต้องไม่ได้ยังมี supply มี demand มีอุปสงค์อุปทาน เสนอสนองที่ทำให้โลกวุ่นวายบ้าบอที่สุดบ้าบอที่สุดเพราะเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าเสนอสนองเสนอสนองอุปสงค์อุปทาน supply หรือ demand แม้ที่สุดแต่คำว่าสสารกับพลังงานมันก็ยุ่งอย่างเวียนหัวเพราะมันปรุงแต่งกันไม่มีที่สิ้นสุดมันหาความสงบสุขไม่ได้ ถ้ามันมีความถูกต้องสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันสงบ ระงับ มีผลดี เป็นความสงบสุขและความมีประโยชน์ เราต้องการสูงสุดเพียงสองอย่างเท่านั้นนะคือสงบเย็นและเป็นประโยชน์ สองคำเท่านั้นสงบเย็นเป็นประโยชน์สงบเย็นและเป็นประโยชน์สงบเย็นและเป็นประโยชน์ สองคำเท่านั้นนะมันพอ เดี๋ยวนี้มันยังหาไม่ได้ เพราะมันไม่มีความถูกต้อง ขอขยายความสำหรับคำว่าความถูกต้องพอเป็นทางสังเกต คำว่าสัมมาสัมมาเป็นคำบาลี มีใช้กันมาแต่โบราณกาล กล่าวไม่ได้ว่าแต่ครั้งไหน ชาวอินเดียมาเมืองไทยนี่เอาคำว่าสัมมาสัมมาสัมมามา สัมมามันแปลว่าถูกต้อง แต่ใช้คำนี้รวมกันในความหมายว่าทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นสัมมาสัมมาสัมมา ธรรมะทั้งหมดทั้งปวงสรุปความอยู่ที่คำว่าสัมมาสัมมาถูกต้อง สิบคำสิบคำ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ สัมมาทิฏฐิถูกต้องทางความคิดความเห็นความเชื่อ สัมมาสังกัปโปถูกต้องทางความปรารถนาหรือใฝ่ฝันสัมมาวาจาถูกต้องทางการพูดจา สัมมากัมมันโตถูกต้องทางการกระทำการงานสัมมาอาชีโวถูกต้องทางการทำอาชีพ สัมมาวายาโมถูกต้องทางความภาคเพียรพยายาม สัมมาสติถูกต้องทางสติสัมปชัญญะ สัมมาสมาธิถูกต้องความถูกต้องทางความที่จิตเป็นสมาธิ สัมมาญาณะถูกต้องทางวิปัสสนาญาณ สัมมาวิมุตติถูกต้องทางความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระพุทธเจ้าท่านใช้คำสิบคำนี้ประกอบกันเข้าเป็นคำว่า สัมมัตตะ เรียกชัดอยู่ในพระบาลี ถ้ามันตรงกันข้ามมันก็เรียกว่ามิจฉตะคือมิจฉา สัมมามันถูกต้องมิจฉามันผิดพลาด แต่ว่ามิจฉตะมันใช้ไม่ได้ มันผิดพลาดเป็นเต็มไปด้วยโทษโดยอันตราย ถ้าสัมมาสัมมาก็ถูกต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายสนใจ ในคำพิเศษสูงสุดไม่มีคำใด สูงสุดเท่า ขอกล่าวอย่าท้าทายว่าไม่พระเป็นเจ้า เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมารวมกันหมดก็มันไม่ถูกต้องเท่าความถูกต้องมันไม่มีค่าเท่ากับความถูกต้อง ขอมีความถูกต้องให้มันไม่มีปัญหา พระเทวดาอารักษ์ผีสางหรือพระเป็นเจ้าบางทีมีความลำเอียงบางทีก็มีความเลือกที่รักมักที่ชัง จะเอาประมาณก็ยังไม่รู้จะเอากันยังไง ก็เอาความถูกต้องความถูกต้องเป็นหลักแล้วมันอาศัยได้ว่ามีผิดพลาด คือความไม่มีปัญหาไม่อาจจะเกิดปัญหา โดยประการทั้งปวง ในที่นี้ขอให้พิจารณาตัวเองว่าสัมมาทิฏฐิความคิดความเห็นความเชื่อความเข้าใจ อันถูกต้องนั่นเป็นอย่างไร ก็มันคือเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมา สังกัปโปความปรารถนาความต้องการ มันเป็นอย่างไรถ้ามันยังเห็นแก่ตัวอยู่มันถูกต้องไม่ได้มันยังเอาเปรียบกันอยู่มันยังถูกต้องไม่ได้ สัมมาสังกัปโปเป็นความปรารถนาที่ถูกต้องไม่ได้ถ้ามันยังเอาเปรียบ ยังเห็นแก่ตัวกันอยู่ สัมมาวาจา กล่าวถ้อยคำถูกต้องไม่มีโทษสัมมากัมมันโตประกอบการงานนานาชนิดถูกต้องไม่มีโทษ สัมมาอาชีโวอาชีพแต่ละอย่างมันถูกต้อง สัมมาวายาโมความภาคเพียรพยายามอยู่แต่ในทางที่ถูกต้องสัมมาสติ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทำอะไรไม่ผิดพลาด สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่น มาขอยืนยันคำนี้เป็นอย่างยิ่งว่าสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิ เลยไปก็เป็นผลผลได้ผลได้ผลสูงสุดก็คือสัมมาญาณะวิปัสสนาญาณ สัมมาวิมุตติความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอร้องให้ท่านทั้งหลาย สนใจเป็นพิเศษในสิบคำนี้เป็นพิเศษอยู่ที่คำว่าสมาธิ โดยอาศัยหลัก ว่าสมาธิปมุขขา มีฉันทะพอใจมี ความ ทำในใจถูกต้อง มีความ ผัสสะ เป็นตัวการงานมี เวทนาเป็นที่สโมสร มี สมาธิเป็นตัวประมุข สมาธิปัตยา อัตติเป็นอธิบดี ปัญญุตราปัญญาเป็นสิ่งสูงสุด เป็นความถูกต้องเป็นความสูงสุดอยู่ในธรรมะเหล่านี้ ขอให้สนใจเป็นพิเศษตรงที่คำว่าสมาธิปมุขา มันดูครึคระเป็นนักวิปัสสนานักภาวนาอะไรมากอยู่มากแต่ขอยืนยันว่า สมาธิปมุขา สมาธินั่นคือความแหลมคมที่จะเจาะแทงลงไปเจาะแทงลงไปมันมีความแหลมคม มันจึง กล่าวได้ว่าถ้ามีสมาธิแล้วจะรู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริง เพราะว่าสมาธิมันแหลมคมมันแทงลงไปถึงทะลุสิ่งที่เป็นเป้าหมาย เหมือนกับว่าฉมวก ชนัก แทงปลา แทงถูกตัวปลาได้ตัวปลาขึ้นมานะมันมันมัน มันหมายความว่ามันแม่นยำและสำเร็จประโยชน์อย่างนั้น ถ้าจิตของท่านทั้งหลายผู้ใดมีความเป็นสมาธิแล้วมันจะเป็นประมุข คำว่าประมุขก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแม่ทัพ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 ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นจอมทัพนั่นมันเป็นประมุข มันสามารถจะทำให้สำเร็จประโยชน์ในการที่จะให้ได้ผลตามที่ควรจะได้มา ลองจิตเป็นสมาธิเถิด จะรู้จักได้ด้วยตนเองว่ามันเป็นอย่างไร จิตที่เป็นสมาธิมันฟุ้งซ่านมันอ่อนแอ มันถูกครอบงำอยู่ด้วยความรักความโกรธความเกลียดความกลัว ความวิตกกังวลความตื่นเต้นอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาเหล่านี้มันฟุ้งซ่านไปหมด ถ้ามันมีความเป็นสมาธิแล้วมันก็สูงสุดแหลมคมแหลมคมเลยในการปฏิบัติหน้าที่การงาน ผู้บริหารทั้งหลายเมื่อมีความหมายอยู่ที่ตรงนี้คำว่าบริหารบริหาร มันเป็นคำที่พิเศษอยู่ปริมันแปลว่ารอบรอบหมดจดหาระแปลว่านำไปนำไป ปริหาระแปลว่านำไปอย่างหมดจดสิ้นเชิงคือถูกต้องนำไปอย่างหมดจดสิ้นเชิงถูกต้อง แปลว่าบริหารคำใช้คือใช้คำว่าบริหารบริมันแปลว่ารอบรอบหมดหาระแปลว่านำไปบริหาระแปลว่านำไปรอบจบ หมดจดสิ้นเชิงคือถูกต้องถูกต้องสำเร็จประโยชน์ สมาธิเป็นแม่ทัพ เวทนาเป็นที่สโมสรที่ประชุมรวมกันปัญญาเป็น สิ่งสูงสุด ขอให้สนใจรวบรวดรวบรัดอยู่ เพ่งจุดสำคัญลงไปที่คำว่าสมาธิสมาธิเราจะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ความเห็นเป็นปัญญาความรู้เป็นปัญญาแต่เราเอาความแหลมคมมาใช้คำว่าสมาธิ ปากลงไปที่หัวใจของมัน ก็ดึงเอาหัวเอาตัวมันมา นี่คือความสำเร็จประโยชน์ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิแหลมคมแหลมคมเหมือนฉมวกหรือชนักเสียบแทงในปลาทีเดียว ก็ได้ปลามา นี่เรียกว่าสัมมัตตะสัมมัตตะ ขอกล่าวคำนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ ความคิดความ เห็นอันถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความปรารถนาอันถูกต้องสัมมาวาจากล่าววาจาถูกต้องสัมมากัมมันตะการงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะอาชีพถูกต้อง สัมมาวายามะความภาคเพียรถูกต้อง สัมมาสติสติถูกต้องสัมมาสมาธิสมาธิถูกต้องนี่เป็นตัวเหตุแปดอย่างสองอย่างเป็นตัวผลอยู่ร่างท้ายคือสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติคือมีวิปัสสนาญาณแล้วก็มีวิมุตติคือความหลุดพ้น ขอให้ท่านทั้งหลายสนใจสนใจในความถูกต้องในความถูกต้อง ซึ่งมีแกนกลางหรือแกนกลางหรือมีแกนกลางเป็นแกนเป็นแกนอยู่ที่สมาธิคือความเฉียบแหลมเสียบปักเสียบลงไปเอาตัว ประโยชน์นะตัวสิ่งที่ปรารถนาออกมา ถ้ามันไม่จิตเป็นสมาธิแล้ว มัน อิสระอิสระไม่ติดขัดในสิ่งใดมันอิสระ คนทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่ตกเป็นทาสของ ระบบประสาท ไม่ตกเป็นทาสของระบบประสาทคือกามหรือกามคุณ คนที่ไม่มีสมาธิแล้วมันจะต้องตกเป็นทาสของ ระบบประสาท อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้อยากได้อย่างนั้นที่เรียกว่ากามกามหรือเซ็กในภาษานักจิตวิทยาของซิกมุนด์ฟรอยด์เรียกคำเดียวว่าเซ็ก แต่ถ้าว่ามีจิตเป็นสมาธิแล้วจะปลอดภัยจากจิตที่เรียกว่าเซ็กหรือกาม ไม่ทำอะไรตามอารมณ์ตามอารมณ์เอาตามความอร่อยความพอใจของระบบประสาท นั่นจึงเลวร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุดไม่อะไรเลวร้ายร้ายเท่า คือตกอยู่ภายใต้วิสัยอำนาจของระบบประสาททำอะไรสักนิดก็ต้องอร่อย ทำอะไรก็สักนิดก็ต้องอร่อยไอ้หนุ่มตอกหลักควายตอกหลักล่ำควายมันก็ตอกด้วยความอร่อยอร่อย มันจะทำอะไรมันต้องทำด้วยความอร่อยอร่อยแม้แต่มันจะกินน้ำสักเฮือกหนึ่งก็ต้องกินให้อร่อย ก็มีความอร่อย เช่นเดียวกับ สามัญญสัตว์ทั้งหลาย สัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน กระทั่งต้นไม้ต้นไม้นี่มันก็มีความรู้สึกต้องการความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท อย่าเข้าใจว่าต้นไม้นี่ไม่รู้ไม่รู้จักอร่อยนะมันรู้จักอร่อยทางระบบประสาท มันจึงทำอะไรตามหลักเกณฑ์ของมันเพื่อความอร่อยอร่อยทางระบบประสาทมันจึงเป็นทาส ขี้ข้าของความอร่อยอร่อยทางระบบประสาททำอะไรโดยความเห็นแก่ตัวทำอะไรโดยความเอาเปรียบ แม้แต่ว่า เรไรมันร้องนี่มันก็ร้องด้วยความอร่อยอร่อยแก่ระบบประสาทจิ้งหรีดตั๊กแตนมันร้องมันก็ร้องเพื่อความอร่อยแก่ระบบประสาท อะไรอะไรก็ตามกบจะร้องวัวจะร้องอะไรจะร้องมันก็ร้องเพื่อความอร่อยอร่อยแก่ระบบประสาทนั่นมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของระบบประสาทถึงปานนั้น สิ่งที่มีชีวิตเนี่ย สิ่งที่มีชีวิตมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของความอร่อยอร่อยทางระบบประสาท ดังนั้นมันจึงลำเอียงมันจึงถูกต้องไม่ได้มันถูกต้องไม่ได้เพราะมันตกแก่ความอร่อยอร่อย ตามอำนาจของระบบประสาทมันถูกต้องไม่ได้มันต้องมีเห็นแก่ตัวมันต้องมีการเอาเปรียบมันต้องมีการ เอาเปรียบเรื่อยไปให้มันก็มีการเสนอสนองด้วยความเอาเปรียบเป็นเรื่อยไปโลกนี้หาความสงบเย็นเป็นสุขไม่ได้ เพราะมันมีแต่เรื่องบวกเรื่องลบ กันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นขอให้สนใจในคำว่าความถูกต้อง ความถูกต้องความถูกต้อง แล้วไม่มีปัญหาปัญหาไม่อาจจะเกิดปัญหามันหลีกทางออกไปหมดนะถ้าความถูกต้องเข้ามาแล้วก็ มันปัญหามันหลีกทางไปหมด จ <coughs> นคนโง่แล้วนั้นไม่รู้ว่าความถูกต้องนั่นคืออะไร อยากจะขอกล่าวอย่าท้าทายย้ำๆว่าคนโง่นี่ไม่รู้ว่าถูกต้องคืออะไรความถูกต้องคืออะไรความถูกต้องอยู่ที่ตรงไหน จนต้องบอกอย่างโดยอ้อมกำปั้นทุบดินว่าความถูกต้องคือความไม่มีปัญหา ความไม่มีปัญหาระบบงานใดๆก็ตามไม่มีปัญหาก็เรียกว่าความถูกต้องถ้ายังมีปัญหาอยู่มันก็เป็นความไม่ถูกต้อง เศรษฐกิจก็ดีการเมืองก็ดีการสังคมก็ดีศีลธรรมทั่วๆไปก็ดีมันไม่มีความถูกต้องเพราะมันยังเป็นปัญหาอยู่ ใครบ้างที่ไม่รู้จักปัญหา แต่ขอตอบว่าคนที่ไม่รู้จักปัญหาก็คือคนโง่ที่สุดโง่บรมโง่โง่อย่างไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันโง่คือมันไม่รู้จักปัญหา ต้องขออภัยที่จะกล่าวคำนี้ว่าคนโง่ที่สุดเท่านั้นจะไม่รู้จักปัญหาคนไม่รู้จักปัญหาคือคนโง่ที่สุด นั้นขอให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าปัญหาปัญหาแล้วเกิดความถูกต้องขึ้นมาโดยอัตโนมัติปัญหาก็ละลายไปเองปัญหาต่างๆก็ละลายสูญหายไปเองเพราะมันมีความถูกต้องเข้ามาแทนที่ ในโลกนี้หมดในจักรวาลนี้ทั้งหมดในสวรรค์ก็ได้ด้วยก็ได้นรกสวรรค์หรือโลกมนุษย์โลกสวรรค์ครับ ถ้ามันมีความถูกต้องมาแล้วมันไม่มีปัญหา ถ้ามันไม่มาแล้วมันก็มีปัญหามีปัญหาทั่วไปทั่วไปไหมแต่ปัญหาเรื่องวัวควายไร่นา มันมีปัญหาแล้วมันมีการเห็นแก่ตัวแล้วก็มีการเอาเปรียบมันก็ยิ่งเป็นปัญหาหนักขึ้นไปอย่างที่เดียวนี้ ลำบากยากกันด้วยปัญหามลภาวะคือความเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนแต่ละคนมันไม่มีความถูกต้อง มันจึงมีปัญหา เพราะฉะนั้นไปเรายึดถือหลัก สำคัญที่สุดสูงสุดที่เรียกว่าสัมมัตตะสัมมัตตะคือความถูกต้องคือความไม่มีปัญหา ของพระพุทธองค์ขององค์พระพุทธเจ้า เป็นที่รวมแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้เรียกว่าความถูกต้องความถูกต้อง เป็นสิ่งเดียวเป็นสิ่งดั้งเดิมเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักตายไม่รู้จักตายเพราะว่าถ้าถูกต้องแล้วตายไม่ได้ ถ้ามันถูกต้องแล้วมันจะตายได้อย่างไร ใครๆก็ลองคิดดูถ้ามันถูกต้อง มัน เจ็บป่วยขึ้นมา ถ้ามันถูกต้องใช่มันก็หายได้หมดเอง แล้วมันก็ถูกต้องอยู่เรื่อยมันก็หายอยู่เรื่อยหายอยู่เรื่อยมันก็คือความไม่ตาย ไม่ตายเป็นนิรันดร ถ้าไม่มีความถูกต้องและผายลมออกมาขอไฟตดออกมาจากปูดหนึ่งก็มันเหม็นแล้วเพราะมันไม่มีความถูกต้อง ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วแม้แต่จะตดออกมาเท่าไรเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่มีความเหม็นไม่มีการเหม็นเพราะมันมีความถูกต้อง นั้นความถูกต้องจึงเป็นความไม่ตายเป็นความไม่ตาย ถูกต้องแล้วมันตายไม่ได้ถ้ามันตายร่างกายมันก็ตายมันก็ตายร่างกายก็ตายแต่ถ้ามันถูกต้องแล้วจิตมันไม่ตายจิตมันไม่ตายจิตมันไม่ตายเป็นนิรันดรเป็นนิรันดรเป็นอมตะเป็นความไม่ตายเพราะว่ามีความถูกต้อง ขอให้มีความถูกต้องเถิดถูกต้องทางร่างกายทางร่างกายไม่มีปัญหาถูกต้องดีทางจิตก็ถูกต้องดีไม่มีปัญหาทางตัวตนตัวตนของตนก็ถูกต้องดีแล้วทางความว่างว่างว่างจนไม่มีปัญหาอะไรจนไม่มีสังขารการปรุงแต่งอะไร เป็นความว่างมันก็มีความถูกต้องให้มันถูกต้องทางกายให้มันถูกต้องทางจิตให้มันถูกต้องทางความมีตัวตน นั่นมีความถูกต้องทางความว่างและรับรองว่ามีอะไรที่มากไปกว่านี้ของความถูกต้อง แล้วกลายเป็นคนไม่ตาย เอาร่างกายจะตายมันก็ตายเจ็บไข้มันตายมันมันร่างกายมันตายแต่ความถูกต้องมันไม่ตายความถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายเป็นความว่างนิรันดรนิรันดรอยู่ตลอดตลอดกันเป็นความว่างใช้คำว่าสุญญตา เป็นความว่างตลอดกับตลอดกันเป็นความว่างนิรันดร เขาให้สนใจรู้จักสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องความถูกต้องอันจะนำมาซึ่งความเป็นนิรันดร และมีความเป็นนิรันดรแห่ง ความถูกต้องแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหา นี่มันเรื่องมันมีเท่านี้ <coughs> มันไม่มีความถูกต้องมันก็เป็นปัญหาไปหมด อย่างที่เราเป็นปัญหากันร้อยแปดพันประการทั่วบ้านทั่วเมือง ปัญหาเรื่องการทำไร่ทำนาปัญหาเรื่องน้ำไม่มีปัญหาสารพัดอย่างมันเป็นปัญหาอยู่เพราะมันไม่มีความถูกต้องเพียงคำเดียวเท่านั้น ถ้ามันมีความถูกต้องแล้วปัญหาเหล่านี้ก็หายไปหมดนี้หายไปหมดเป็นอัตโนมัติ หายไปโดยอัตโนมัติถ้ามันมีความถูกต้องขึ้นมา จึงขอให้ถือสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องสำคัญที่สุด นำมาซึ่งความไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ทางกายทาง ใจ ทางทางกายมันตายไปทางใจมันก็ไม่ตายมันก็เป็นความว่างนิรันดรความไม่ตายนิรันดรปรากฏอยู่ที่ความถูกต้องของพระพุทธของพระธรรมของพระสงฆ์ อาตมาขอ <coughs> ถวาย ความรู้ความเห็นความคิดความเข้าใจแก่เรื่องสูงสุดเพียงเรื่องเดียวว่าความถูกต้องความถูกต้อง แต่ท้าทายว่าในโลกนี้ในจักรวาลนี้ในสากลโลกนี้ในดวงดาวทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรก็ตามไม่มีอะไรจะสูงสุดไปกว่าความถูกต้องความถูกต้อง ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกคนเป็นนักศึกษาระดับสูงระดับ ไหนก็สุดแท้เถิดรู้จักความถูกต้องรู้จักความถูกต้องรู้จักความถูกต้องแล้วก็จะรู้จักความไม่ต้องตาย ความไม่ตายนิรันดรของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ขอให้ได้รู้จักสัมมัตตะสัมมัตตะสัมมัตตะความถูกต้องความถูกต้อง ทั้งสิบประการดังที่กล่าวมาแล้วถ้าจะจำเป็นภาษาบาลีได้ก็ยิ่งดีว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ แล้วจึงประสบความสุขสวัสดีไม่มีอะไรสูงกว่า ไม่มีความสุขสวัสดีไหนๆจะยิ่งไปกว่าคำว่าความถูกต้องความถูกต้องหรือสัมมัตตะสัมมัตตะสัมมัตตะอันสูงสุดของพระพุทธองค์ สำเร็จประโยชน์อยู่ในความถูกต้องปฏิบัติอยู่ในความถูกต้องรับผลของความถูกต้อง มีความถูกต้องแผ่เผื่อไปทั่วโลกทั่วสากลจักรวาล โดยการจงทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ ขอยุติการบรรยายด้วยความหมดแรง